สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeah GAMeRZ ยินดีต้อนรับสู่เกมสุดน่ารักของเจ้าไดโนเสาร์กับเกม Yoshi's Crafted World โอเค เราจะมาลุยกันต่อใน part ที่ สิบเอ็ด กันเลยนะครับ กับการตามหาอัญมณีของ Sun Dream Stone ที่กระจัดกระจายไปตามเกาะต่างๆ ด้วยฝีมือเจ้า Baby Bowser แล้วก็พ่อมดโคเมกนะครับ โอเค ตอนนี้มาที่ด่าน Outer Orbit นะครับ ก็คือ ภายนอกอวกาศนั่นเอง กับด่านที่มีชื่อว่า The Countdown Begin การเริ่มต้นนับถอยหลัง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ด่าน Outer Orbit จะเป็นเช่นไรนะครับ กับเจ้าไดโนเสาร์โยชิตัวสีเขียวของเรานั่นเอง โอเค มากับ costume ด้วย น่าจะเป็นด่านที่เกี่ยวกับการปล่อยกระสวยอวกาศออกไปนอกโลกนะครับ ที่เรียกว่าการนับถอยหลังปล่อยจรวดนั่นเอง โอเค มีเจ้าชายกายกระโดดอยู่ เดี๋ยวยิงเจ้าก้อนเมฆ question mark ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกระโดดที่แท่นที่เป็นฝานะครับ เพื่อทำให้แม่เหล็กมาดูดฝาสแตนเลสแล้วเราก็จะขึ้นไปด้านบนได้ โอเค นี่ไง กระโดดทับฝาขวดนะครับ แล้วก็ขึ้นที่ฝาสแตนเลสตามที่เจ้า magnet มันดูดนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มีแท่นกระป๋องนมที่มันจะเลื่อนขึ้นมาทับด้วยระวังให้ดี โอ้ย เจ้าชายกาย อมมันแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นไข่ไดโนเสาร์ซะ ยิงที่ก้อนเมฆ question mark ได้เป็นเหรียญทองไข่ไดโนเสาร์นะครับ โอเค ก็คือปีดมาด้านบน เก็บเหรียญให้หมดครับ ก็คือปีกขึ้นไป เฮ้ยเอ้ย น่าจะเป็นบริเวณสถานีปล่อยยานอวกาศนะครับ กระสวยอวกาศนั่นเอง มาที่จุด checkpoint เจ้า Ring Bell นะครับ Flower เอ๊ะ ไอ้เจ้าชายกายมัน กระโดดเหยียบฝาขวดให้เรานะครับ ต้องกะจังหวะให้ดี แล้วก็มาอีกหนึ่งตัว ทำการหม่ำมันไปซะ เพื่อทำการเปลี่ยนให้เป็นไข่ไดโนเสาร์ เฮ้ย ระวังแท่น ที่มีไฟฟ้าสถิตด้วย มันเป็นเหมือนกับ ไอ้ที่เอาไว้เชียร์ปอมปอมเชียร์นะครับ เหมือนกับบริเวณนี้จะมี Smiley Flower อยู่นะเนี่ย เมื่อกี้เห็นเป็นเงากระพริบอยู่ อยู่ตรงไหนเอ่ย ค่อยๆกระพือปีกไดโนเสาร์ขึ้นไปดูด้านบนสิ มีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ติดแล้ว เป็นแผ่นไม้อยู่ด้านบน แล้วแอบซ่อนอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย โอเค กระโดดขึ้นไป โอ้ย โดนถ่านวิทยุนะครับ ถ่านไฟฉายรุ่นเก่านะครับ โอ้โห มาเป็นก้อนเลย ถูกแมกเนตดูดนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมาทับเรา ต้องหลบให้ดี โอเค ขึ้นบันไดไปด้านบน น่าจะเป็นบริเวณเสาหอคอยนะครับ ที่เอาไว้ปล่อย ยานอวกาศขึ้นสู่นอกโลกนั่นเอง โอเค กระโดดหลบ ไอ้เจ้าขดลวดไฟฟ้าสถิตนะครับ กระโดดข้ามไป โอเค เจอฝาขวดอีกแล้ว กระโดดเหยียบ แมกเนตก็ยืดลงมา แล้วยังไงเอ่ย ทำไมมันไม่ลงมาดูดที่ด้านล่างล่ะ แล้วเราจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย หรือเราต้องใช้ปีกที่เรามีค่อยๆบินขึ้นไปหรือเปล่านะครับ อ๋อ ต้องกระโดดแรงๆ โอเค มาดึงแท่นสแตนเลสแล้วครับ เพื่อให้เป็นลิฟต์ ค่อยๆเลื่อนขึ้นไป เฮ้ย เจ้าชายกาย เกาะอยู่ตรงลูกโป่งไอ้แหละ เอาลิ้นเขมือบมันมาซะ หรือไม่ก็เอาไข่ไดโนเสาร์โจมตีมันซะ เก็บเหรียญทั้งสีแดงแล้วก็สีทองนะครับ ไม่นะได้ Smiley Flower ดอกแรกของด่านเขาดาวบิกินแล้ว โอ้โห พลาดไปหลายดอกเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับด่านนี้ เพิ่งจะได้ดอกแรกนะครับ น่าจะพลาดไปสามดอกแล้ว เพราะดอกนี้เป็นดอกที่สี่ของด่านนี้นั่นเอง เก็บ mini heart นะครับ ไปเรื่อยๆ โอ้โห มาถึงบริเวณ ของจรวดแล้ว โอ้โห ขึ้นจรวดไปแล้ว นับถอยหลัง one two three go โอ้โห กระจรวดกระสวยอวกาศ ยานอพอลโล สปุตนิก โอ้โห นี่มาที่ บริเวณพื้นผิวดวงจันทร์เลยกันเลยทีเดียวนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห สมแล้วที่เป็น stage ของ การโคจรนอกโลกนะครับ Outer Orbit เฮ้ย ปลาหมึก มาอยู่บนดวงจันทร์ได้ไงวะเนี่ย เอาติดติดโดนดูดครับ ไปไม่ได้ ต้องกระโดดข้ามไป เอาไอ้เจ้า Shy Guy ครับ สวมชุด ของพวกมนุษย์ต่างดาวหรือว่านักบินอวกาศ ซะด้วยครับ เพื่อให้เป็นไปตาม สภาพแวดล้อมของด่านนั้นๆ ระวังไอ้เจ้าปลาหมึกด้วย เราอมมันมาแล้วยังไงวะเนี่ยทำให้เป็นไข่ไม่ได้นะครับ น่าจะ เอาไว้ยิงโจมตีศัตรู ศัตรูก็เหมือนจะโจมตีไม่ได้ โอเค ตอนนี้มา จัดการมินิเกมยิงตัวตุ่นตามดาวเคราะห์กันนะครับ เพื่อที่จะเอา Smiley Flower ยิงตีนะอีกหนึ่งตัว ก่อนเวลาจะหมด ไม่ใช่เวลาจะหมดสิ ก่อนที่ไข่เราจะหมด เฮ้ย เจ้าปลาหมึก ยิงได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันมีเวลาหมดด้วย โอ้โห เจ้าปลาหมึก ไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด ยิงก็ไม่มีความแรงอะไรเลยครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ อด Smiley Flower เลย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย กลับมาตามเก็บนอกรอบนะครับ ดูดไอ้เจ้า ไอ้ Shy Guy Astronaut นะครับ นักบินอวกาศ Shy Guy ตั้งชื่อให้เองเลยละกัน เป็นศัตรูที่ เราเอามาใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับไอ้เจ้าปลาหมึกนะครับ พ่นไปก็เหมือนกับ โอ้โห สำลีอ่ะ บางเบาเหลือเกิน โอเค ในที่สุดก็มาถึงเส้นชัยเขมือบไอ้เจ้า ปลาหมึกไปด้วยเลยละกัน มันไส้ โอเค go ชัยชนะ อยู่แค่เอื้อม เย้ โอเคนะครับสำหรับด่าน The Countdown Begins ได้ Smiley Flower ไปเพียงแค่สองดอกเท่านั้นนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่น้อยนิดมากสำหรับด่านนี้ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไปลุยกันในด่านต่อไปกันเลย โอเค มีด่านต่อไปปรากฏขึ้นมาแล้ว Ride the Star นะครับ ด่านขี่ดวงดาว มาเลือก costume ก่อน Dry Grass นะครับหญ้าแห้ง Rhino No เอาเป็น costume ของเจ้า แรดเลยละกัน โอเคเข้าสู่ด่าน ขี่ดวงดาวเลย ตอนนี้ได้ออกมา นอกโลกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าโยชิ โอเค costume Rhino นะครับ ดูดเขมือบเจ้าชายกาย เข้ามาในปากเพื่อทำการเปลี่ยนเป็นไข่ไดโนเสาร์นะครับ เอาไว้โจมตีคู่ต่อสู้แล้วก็เอาไว้ ยิงเจ้าก้อนเมฆ เพื่อจะเก็บไอเทมต่างๆนะครับวันนี้เป็นขวด พลาสติกนะครับ อ๋อนี่ไง มีดวงดาวติดอยู่ที่ กระดาษนะครับ แล้วก็หมุนไปตามเชือก เหมือนกับเป็นวงโคจร ที่อยู่ในห้วงอวกาศนั่นเองโอ้โห เต็มไปหมดนะครับเราต้องกระโดด เหยียบเจ้าแท่นกระดาษที่ติดสตาร์ดวงดาวไว้ให้ดีนะครับไม่งั้นตกลงไปด้านล่าง เดี้ยงแน่นอน โอเคเก็บ Smiley Flower ดอกที่สองนะครับดอกแรกเมื่อกี้นี้ได้แบบ easy เลย ยิงที่ก้อนเมฆ question mark ได้เป็น mini heart นะครับ อันนี้เป็น ลูกตุ้มนะครับ แกว่งไปแกว่งมาโอเคอันนี้เป็น ดาวพฤหัสใช่ไหมเนี่ย ยิงก้อนเมฆ question mark แล้วยังไงเอ่ย มีแท่นให้เรากระโดดไปเรื่อยๆโอเคครับมี Smiley Flower อยู่ที่ Moon Paper นะครับ โอเค ยิงเจ้าก้อนเมฆก่อน นี่นะ เอาไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อมีแท่นเลื่อนลงมาด้านบน ค่อยๆกระพือปีก ขึ้นไปเหยียบบล็อกนะครับแล้วก็เหยียบที่แท่นของกระดาษนี่นะโอ้โหนี่ไง เก็บเหรียญทองครับ ให้ได้มากที่สุดถ้าเกินร้อยเราก็จะได้โบนัสเป็น Smiley Flower หนึ่งดอกเช่นเดิม มาที่จุด checkpoint นะครับ Bell Flower ดอกไม้ ระฆังหรือดอกไม้กระดิ่งนั่นเอง บริเวณนี้ มี Smiley Flower อยู่หนึ่งดอกนะครับแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน โอเคกระโดด ไปตามไอ้เจ้า กระดาษ ดวงดาวเลย เอาเฮ้ยจะตกจะตก เอาเอือล่วงเลยครับ โอเค ลงมาที่ อันนี้ดวงดาวของแท้ครับระยิบระยับเลยห้อยอยู่ บนเชือกนั่นเอง อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็น Smiley Flower นะครับ โดยการเล่นมินิเกมนั่นเอง ยิง Smiley Flower ให้ถูกดอกนะครับ นั่นไง เป็นดอกที่ยิ้มนะครับ ยิ้มแบบมีความสุข ไม่ใช่ยิ้มแบบมีเลสไนแบบดอกอื่นๆที่มันเอาไว้หลอกเรานั่นเอง เอาเฮ้ยยิงไม่โดน เวลาจะหมดแล้ว โอเค หนึ่งวินาทีสุดท้าย เก็บ Smiley Flower ดอกที่สี่ได้เรียบร้อยครับ โอเค ไปต่อครับ กระโดดไปตาม กระดาษแห่งดวงดาวเลย โอเค ขึ้นมาบนแท่นอลูมิเนียม แล้วก็ กระโดดไปตาม ดวงดาวเคราะห์ต่างๆที่ห้อยอยู่นะครับ อันนี้เป็น ขวดยาสีฟันใช่ไหม แต่เราตกล่วงลงไปด้านล่างซะแล้ว เวรกรรมเอาไหม แล้วจะเข้าไปในหลอดยาสีฟันยังไงวะเนี่ย ค่อยๆหย่อนตัวแล้วก็กด เข้าไปด้านใน โอ้โห ขออีกนิดนึง ค่อยๆกระพือปีกนะครับ เอ้าไม่ทันครับเจอแรงโน้มถ่วง ที่มีน้อยนิดนะครับ โอ้โห ตกลงไปด้านล่าง เอาไม่ โอเคเรียบร้อย และ เก็บได้แล้วจะตกเลยหรือเปล่า โอเค ค่อยๆกระพือปีก เจ้าโยชิ เฮ้ย เจ้าชายกาย ยิง ลูกระเบิดมาโจมตีด้วยนะครับ อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห แต่มันยิงไปด้านไหนของมันก็ไม่รู้นะครับ ไม่มาโดนที่เรายืนอยู่ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนดีกว่า เพราะว่ามีก้อนเมฆให้เรา ยิงเก็บ เหรียญทองอยู่นั่นไง เก็บไม่หมดช่างมันครับ ไปต่อเลย ยิงอีกหนึ่งทีไอ้นะ โอ้โห เหรียญทองตกลงมาเต็มแต่เก็บไม่ทันครับ มาที่จุด checkpoint อีกหนึ่งครั้ง ด่านนี้ถือว่ายาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย กระโดดกลับไปเก็บเหรียญไข่ไดโนเสาร์สีแดงก่อน ยิง โอ้โห Smiley Flower ครับ อยู่ด้านล่าง กระโดดเก็บเรียบร้อย ได้มาแล้วทั้งหมด หก ดอกนะครับ โอ้โห คุ้มค่า จริงๆนะครับสำหรับด่านนี้ เอ้ย กระโดดไปชนไอ้เจ้าชายกาย มงบล็อกไข่ไดโนเสาร์ครับ แล้วก็เก็บ mini heart โอเค ขึ้นลำแสงกระดาษดวงดาว ที่พวยพุ่งอยู่ใน อวกาศ เพื่อไปสู่เส้นชัยกันเลยดีกว่า แต่ตอนนี้ จะเก็บ Smiley Flower ดอกสุดท้ายของด่านนี้ได้หรือเปล่า ข้างหลัง ลูกศรมีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับ เจ้าชายกาย ขอเขมือบเลยเถอะ โอ้โห ไม่ทันครับ กระโดดไปต่อ อันนี้เป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวเปล่าวะเนี่ย หาไม่เจอนะครับ Smiley Flower อีกหนึ่งดอกสุดท้ายของด่านนี้ โอเค ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เอาเฮ้ย เจอดาวดัน เอ้ย ไม่นะ เออตกลงไปซะงั้น โอเค มาโผล่ด้านบนพอดี เอาตรงนี้ที่ยิง จรวด ยานอวกาศนี่ แล้วเราจะขึ้นมายังไงเอ่ย โอเค จรวดมันพุ่งให้โดยอัตโนมัติมาจอดแล้วครับ ที่สนามบินอวกาศนั่นเอง และก็เป็นเส้นชัยของ ด่าน Light Star นั่นเอง โอเค go เข้าเส้นชัยเรียบร้อย โอเคพลาด Smiley Flower ไปแค่หนึ่งดอกนะครับสำหรับด่านนี้ Light the Star ได้โบนัสจากการเก็บ เหรียญทองไข่ไดโนเสาร์มาอีกหนึ่งดอกนะครับ โอ้โห mini heart พลาดไปแค่ดวงเดียว ไม่ครบ ยี่สิบ นะครับ น่าเสียดาย โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับสำหรับ ด่าน Light the Star ด่านนี้ โอเค เคลียร์เรียบร้อยครับ ไปกันอีกหนึ่งด่านนะครับ กับด่านที่มีชื่อว่า Space Hub Hub Bub นะครับ โอ้โห ชื่อแปลกประหลาดเหลือเกิน โอเค เป็นด่าน ที่เกี่ยวกับความโกลาหล ในอวกาศนะครับ ใช้ costume เป็น Blue Party Ball นะครับ ลูกบอลปาร์ตี้สีน้ำเงินนั่นเอง โอเค เข้าไปลุยกับด่าน Space Hub Hub Bub กันเลย Let's go มาดูซิว่า ความโกลาหล ในอวกาศจะเป็นเช่นไร โอ้โห เจอแท่นกระโดดก็โกลาหลแล้วครับ หมุนเป็นวงกลมเลย เดี๋ยวมงบล็อกไข่ไดโนเสาร์สต็อก เก็บไว้เยอะๆก่อนนี่แน่กระโดดเหยียบเจ้าชายกายเลย เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มันเป็นแสงสีแดงๆนะครับ โอเค ทำการยิงเจ้าก้อนเมฆ question mark ได้ไหมเนี่ย มาแล้ว ตรงนี้แท่นมันหมุนเป็นวงกลมเหมือนกับ กังหันลมนะครับ โอเค ต้องระวังตกลงไปด้วย เหมือนมี Smiley Flower แอบซ่อนอยู่ในบริเวณนี้ อ๋อ ที่เป็นแสงสีแดงคือมีก้อนอุกกาบาตมาชนบริเวณ สถานีอวกาศนะครับ เฮ้ย นี่เจ้าหุ่นยนต์เหรอวะเนี่ย อะไรกันเอ่ย เราต้องจัดการมันโดยการ ทำยังไงเนี่ย โอเค ถ้าไม่รู้วิธีจัดการก็ กระโดดผ่านมันเลยง่ายที่สุดมาอีกแล้ว ถ้ามันเห็นเราไฟที่หัวของมันจะ ส่องแสงใช่ไหม โอเค กระโดดเก็บเหรียญทองครับ มีให้เก็บเยอะอ้อยอ๋อ ถ้าเกิดอุกกาบาตมาชนสถานีอวกาศที่เราอยู่นะครับ เจ้าหุ่นยนต์มันก็จะ ทำงานโดยการวิ่ง ผ่านเลยนะครับ และไฟบนหัวมันก็ติดเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยนั่นเอง โอเค เดินไปตามทางครับ เข้าประตูไปด้านใน เข้าได้ไหมเนี่ย ประตูปิดอยู่อ่ะ ต้องทำยังไงเอ่ย ด้านในมี Smiley Flower ให้เก็บด้วย เอา หรือว่าต้องให้ไอหุ่นยนต์ล่อให้มัน มาชนกับประตูลังกระดาษ ไม่ชนนะครับ แล้วเราจะเข้าไปเก็บ Smiley Flower ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เจ้าหุ่นมันยืดมือไปกับ เหมือนกับเชือกลอกอะไรสักอย่าง อ๋อ มันอ้อมมาเก็บได้นะครับ โอ้โห เราก็หลงอยู่ตั้งนาน เออ โดนอุกกาบาตชนครับ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย ด้านหน้าเหมือนมีหัวจรวด ปักอยู่ที่ ดาวเคราะห์น้อยหรือก้อนอุกกาบาตสักอย่างนะครับ อ๋อ มีทางไปต่อด้านล่าง โอเค กระโดดขึ้นไปบนแท่นที่เลื่อนได้ สไลด์ลงมา เหยียบเจ้าชายกายซะ เอาเจ้าหุ่นยนต์ครับ มัน ผลิตไข่ไดโนเสาร์ให้เราขอบใจมาก แต่ตอนนี้มันวิ่งมาชนเราครับ เพราะก้อนอุกกาบาตมาชนนั่นเอง เกิดสัญญาณเตือนภัยต้องหลบให้ดี โอเค เหตุการณ์ปกติแล้ว ยิง ก้อนเมฆเก็บ Smiley Flower มาเลยหนึ่งดอกครับ จัดไปแล้วสามดอกนะครับสำหรับด่านนี้เก็บ mini heart เฮ้ย โอ้โห ลงมาจากยานอวกาศนะครับ ยังกับไอ้ พวกศัตรูในเรื่อง Star Wars เลย โอเค มี Smiley Flower กระพริบอยู่นะครับ ดอกที่สี่ โอ้โห มันมายืดแท่นให้เรากระโดดไปต่อครับ เจ้าหุ่นยนต์ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ เก็บเหรียญสีฟ้า ให้ครบจำนวนตามเวลา น่าจะได้ Smiley Flower นี่ไงเรียบร้อย เอ้ย อุกกาบาต ชนเอือ โอเค ไปต่อ ระวังไอ้เจ้าหุ่นยนต์ที่มัน วิ่งพล่านด้วย โอเค เรียบร้อย กลับเป็นเหตุการณ์ปกติ เอ้า เจ้าชายกายครับ ถือดาบ lightsaber ครับ จาก Star Wars มาโจมตีเราด้วยเขมือบให้หมด เอ้า Smiley Flower แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ได้มาแล้วห้าดอกครับ โอ้โห คุ้มเหลือเกินสำหรับด่านนี้ ไปต่อเหยียบเจ้าหัวชายกายเอือโดนอุกกาบาตโจมตีอีกแล้ว ต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหม เดี๋ยวรอให้แท่นมันพลิกกลับมาเป็นแนวนอนก่อน ตรงนี้เป็นเหรียญ ไข่ไดโนเสาร์นะครับ ทั้งสีทองแล้วก็สีแดงเลย บริเวณนี้ก็น่าจะมี Smiley Flower ดอกสุดท้ายแอบซ่อนอยู่เช่นกัน อยู่ด้านบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ค่อยๆกระพือปีกของเจ้าโยชิขึ้นไป มีหมุดปักอยู่ด้วย อยู่ใน ก้อนเมฆนี้หรือเปล่า โอ้โห บทจะง่ายก็ง่ายนะครับสำหรับด่านนี้ ในการเก็บ Smiley Flower ครบไปเรียบร้อย โอเค เดินทางเข้าสู่เส้นชัยกันเลยเจ้า โยชิ เพื่อตามหาอัญมณี ชิ้นสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราน่าจะเก็บมา จนเหลือแค่ชิ้นส่วนเดียวนะครับ กระโดดเข้าเส้นชัยไปเลย Go yeah Yahoo โอเคเรียบร้อยครับ กับด่าน Space Hub Hubbub นะครับ ความโกลาหลในอวกาศนั่นเอง ได้โบนัสมาอีกหนึ่งดอก โอ้โห mini heart ครบนะครับ นานๆทีจะครบ ได้มาอีกหนึ่งดอกนะครับ ตอนนี้ รวมเป็น ยี่สิบเอ็ด ดอกแล้วนะครับสำหรับ Smiley Flower ที่ใช้ในการเข้าไปยัง stage ใหม่ๆนะครับ โอเค สำหรับ ด่าน Outer Orbit เราน่าจะ ทำการ เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะออกจากด่านนี้ขอมา หมุน ไข่ไดโนเสาร์ที่อยู่ในโหลหน่อยละกัน โอ้โห จัดเต็มไหล ลูกเลยนะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้เป็น costume ในการ ต่อสู้กับศัตรูนั่นเอง ไซโบนะครับ Mint Shooting Star Purple Shooting Star ดาวตกนะครับ Space Pocket นะครับ Star Cap นะครับ ขวาฝาน้ำรูปดาวนะครับ Painting Set นะครับ เซตระบายสี Blue Shooting Star โอเค ได้มาจัดเต็มนะครับ ใส่ costume ไหนดีเอ่ย ให้เจ้าโยชิ โอเค เลือกได้เรียบร้อยครับ เป็น costume ของไอ้เจ้าหุ่น ที่อยู่ บนสถานีอวกาศนะครับ น่าจะชื่อว่าไซโบ ฉันจะหลบทางให้เจ้า ถ้าฉันได้ Smiley Flower สิบห้า ดอกนะ โอเค กด give ให้ไปเลยครับ เรามีเหลือเฟือนะครับ ตั้ง ยี่สิบเอ็ด ดอก โอเค เอาไปเลย ไอ้เจ้าลังกระดาษ มิเตอร์ วัดมาตรพลัง ขอบใจมาก ฉันรู้สึก มีแรงกระปี้กระเป๋าแล้ว กระโดดหมุนฟันเฟือง กระดาษเปิดด่านใหม่ให้เรานะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Cheery Valley นะครับ หุบเขาแห่งความร่าเริง โอเคก็เป็นด่านใหม่ที่เราจะต้องเข้าไปผจญภัยกันในครั้งหน้านะครับ ก็เอาเป็นว่าใน part ที่ สิบเอ็ด นะครับ ของเกม Yoshi Crafted World ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ตอนนี้เหลือ อัญมณีของ Sun Dream Stone อีกแค่ หนึ่งชิ้นเท่านั้น ก็อย่าลืมมาติดตามชมกันต่อใน part หน้าด้วย ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอ้เย่